เจริญพร เอ่อก็มีคำถามมาอีก เอ่อ หลวงพี่เอ่อทุกวันนี้ทุกคนชอบฟังเพลงหลวงพี่จะแก้ปัญหาอย่างไรเมื่อฟังเพลงแล้วจะลืมทุกข์ลืมโศกและไม่อยากมีอะไร เอ่อฟังแล้วไม่วุ่นวาย หลวงพี่จะบอก คือเพลงที่ฟังแล้วไม่วุ่นวายก็คือธรณีกันแสง เอ่อเมื่อฟังแล้วก็ เราไม่อยากได้อะไรเลยนี่คือเพลงสุดท้ายที่ใครฟังแล้วจะไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นในชีวิต คือเอ่อ เอ่อรู้จักธรณีกันแสงมันจะขึ้นบทแต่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 นะ เอ่อถ้าทุกคนฟังแล้วจะไม่อยากจะได้อะไรเลยในโลกนี้อ่าไม่เชื่อลองไปฟังดูนะ อ่ามีคนถามมาเพลงอะไรฟังแล้วคือ เอ่อ เป็นไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นคือเอ่อ จะเป็นอาการที่ไม่อยากได้อะไรในโลกเลยก็คือเพลงธรณีกันแสง สาธุขอบคุณสำหรับคำถามนี้